บอกเลยนะคะว่าเป็นการทำเพลงที่แบบว่าตั้งใจมากๆเลย
ผู้หญิงบนโลกมากมายแต่ฉันนั้นหลงตัวเธอเข้าแล้ว
อ่าอันนี้ก็จะเป็นท่อนที่พี่แจงอ่ะร้องเหมือนแบบผู้หญิงเนี่ยก็คือมากมายจริงๆแหละแต่ว่าเราก็คือหลงรักเธอคนเดียวอะไรแบบนี้ทุกคนเขินนะเว้ย
เออ
เจอเธอครั้งแรกเธอชวนฉันไปดูเต่าเจ้าเต่าแสนดียิ่งดูยิ่งหลงแล้วเรา รักเธอเข้าไปแล้วมาจำเอาไว้ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะบอกว่า mj มีซิงเกิลใหม่แล้ว
ซิงเกิลแรกสิ
เออเป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลใหม่ของเรานะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าเป็นการทำเพลงที่แบบว่าตั้งใจมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช้เวลาแบบนานมากตั้งแต่ต้นปีได้เลยมั้ง
เออแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะการแต่งเพลงอะไรแบบนี้นะคะว่ากว่าจะมาเป็นเพลงเนี้ยเฮ้ยมันแบบผ่านอุปสรรคหรือว่าอะไรมาเยอะแยะมากมายไหม
อืม อืม ใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังสามารถเข้าไปฟังได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้พี่แจงด้วยเนาะ
อ่ะถามก่อนว่าตอนนี้ทุกคนอ่ะรู้หรือยังว่าซิงเกิลแรกของเราอ่ะชื่อเพลงว่าอะไร
เออรู้หรือเปล่า
เออ
บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้นะคะมีที่มาที่ไปนะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนชื่อเพลงว่าไปดูเต่าที่ห้องเราไหมเน่และเพลงเนี้ยก็เป็นเรื่องราวความรักของเราที่ครบรอบเจ็ดปี
เออ ใช่
อ่ะไปดูกันดีกว่า
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเข้ามาหน้า YouTube ของเราแล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าตอนเนี้ยหนึ่งล้านวิว
ธรรมดาที่ไหน
เออ
หน้าปกอ่ะหนึ่งล้านวิวเร็วๆนี้
<laughs> แต่ว่าคนดูยังไม่ถึงหมื่นเลย
เอามันเป็นเพลงซิงเกิลแรกไง
เอออ่ะหนึ่งล้านวิวก็คือเร็วๆนี้ทุกคนดูดีๆนะเออเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ตึ้ง พักชมโฆษณาสักครู่ <laughs> มาฟังเพลงกันค่ะทุกคน แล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 รักแรกพบ
น่ารักเนาะสดใสสดใสอะทุกคน เอ็ม วี ขึ้นต้นเพลงมาก็คือแบบ น่ารัก
นี่นี่นี่เขาชวนตัวไปดูเต่าแล้วนะ แต่โดนปฏิเสธ
เจอเธอครั้งแรกเธอชวนฉันไปดูเต่าเจ้าเต่าแสนดียิ่งดูยิ่งหลงแล้วเรา
ทุกคนฟังเนื้อหานะ
เธอบอกจะชื่อแจงเราชื่อมิลินขอเบอร์ได้ไหมโอ้แม่ darling ผู้หญิงเธอมีมากมายทำไมต้องมาหลงเธอคนนี้ชีวิตจะเป็นยังไงจะลองให้เธอม มาเป็นสามีอยากให้เธอมาเป็นเจ้าชายและฉันคนนี้จะเป็นเจ้าหญิงของ
นี่
อ่าโอเคทุกคนเป็นไงท่อนแรกรู้สึกยังไงบ้างขึ้นต้นมาก็จะแนะนำตัวก่อนว่าเฮ้ยนี่เธอชื่อแจงนะฉันชื่อมิลินนะและเนื้อหาก็คือเจอเธอครั้งแรกอะเธอชวนฉันไปดูเต่าแล้วแต่ว่าเหตุการณ์ใน
เธอ
เอ็ม วี เนี่ยก็คืออาจจะดัดแปลงจากเนื้อเรื่องจริงมานิดนึงนะคะทุกคน
อืม
เพราะว่าตอนที่เจอกันอะค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ้ยอยู่ในผับในบาร์ร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยก็คือสวนสาธารณะเลยเนาะ
อืม อ่ะ ดูต่อเลยแล้วกันเนาะ
ไหมผู้หญิงบนโลกมากมายแต่ฉันนั้นหลงตัวเธอเข้าแล้วเจอครั้งแรกเธอ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นท่อนที่พี่แจงอ่ะร้องเหมือนแบบจีบพี่มิลินอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เอ่อว่าแบบผู้หญิงเนี่ยก็คือมากมายจริงๆแหละ แต่ว่าเราก็คือหลงรักเธอคนเดียวอะไรแบบนี้ทุกคนเขินนะเว้ย
เออ
อ่ะฟังต่อฟังต่อ
ชวนฉันไปดูเต่าเจ้าเต่าแสนดียิ่งดูยิ่งหลงแล้วเรา รักเธอเข้าไปแล้วมาจำเอาไว้ด้วยหัวใจให้เธอสัญญาได้ไหมจะคอยดูแลห่วงใยแค่ฉัน
โอเค
อ่า
มาถึงท่อนนี้ค่ะทุกคนก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันที่แบบว่าเฮ้ยมาขอถ่ายรูป
อืม
แล้วก็เฮ้ยขอไลน์หน่อยอะไรอย่างงี้ก็คือขอไลน์เพื่อที่จะส่งรูปให้
เออ อ่ะ ดูต่อแล้วกันเนาะ
เธอช่างสวยมุงมิงมุงมิงทำเอาใจฉันดุกดิกดุกดิกมองไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาเธอช่างน่ารักตะมุตะมี ถึงเราจะเพศเดียวกันแต่ฉันว่าคงไม่มีใครว่าหรอกจะรอเพียงปาฏิหาริย์ฉันว่าชาตินี้ก็คงต้องลาก่อนเจอกัน
ทุกคนดูดูจริตความเขินดิ โอ้โหหมั่นไส้ เอาดีๆนะ ใน เอ็ม วี แล้วก็ต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็น feel แบบที่เราเจอกันแรกๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขินจริงๆอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะ ฟังต่อแล้วกันเนาะ
ที่รักรอให้สมรสเท่าเทียมผ่านไม่ต้องกังวลเลยนะเดี๋ยวฉันจะรีบไปขอ
ว้า
จะ
วมีท่อนแต่งงานกันนะด้วย นี่เขาเนียนขอตัวแต่งงานแล้วนะเนี่ย
เราไม่เห็นมีวงมีแหวนเลย
ไปดูเฮียดีกว่า <laughs> อ่ะทุกคนคิดว่าเฮียมันมันอยู่ใน
<laughs>
เอ็ม วี ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดู
ไป ดูเต่าเจ้าเต่าแสนดียิ่งดูยิ่งหลงแล้วเรา
นี่
รักเธอเข้าไปแล้วมาจำเอาไว้ด้วย
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
เออ
หัวใจให้เธอสัญญาได้ไหมจะคอยดูแล
มันคือเรื่องจริงยังไงอ่ะเล่าให้ทุกคนฟัง
ใช่ก็คือพีคในพีคคือไม่มีเต่าสักตัวแต่เจอเอี้ย
นั่นแหละ อ่ะ ต่อ
ห่วงใยแค่ฉัน โอ้ยเธอน่ารักกันไปแล้วนะถ้าคำขอถูกปฏิเสธก็คงไม่ได้แล้วป้าจะรีบกินรีบนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาเราไว้ค่อยเจอกันตอนเช้าจะเอาขนมไปฝากนะไปฝากพี่ฝากน้องแล้วฝากพ่อฝากแม่แล้วก็ใจดวงหน่อยรับรองว่าเธอต้องได้แน่ถึงเบ้าหน้าดูธรรมดาแต่เรื่องรักฉันไม่ได้แย่เพราะตกหลุมรักไปแล้วตั้งแต่เจอกันครั้งแรก
เอาจริงๆนะ ไอ้ท่อนเนี้ยแม่งโคตรหายใจไม่ทันเว้ยทุกคน
นี่ค่ะแรปสดได้ไหม
ได้
อ่ะสักนิดนึง
แป๊บนึงนะขอดูเนื้อได้ไหมวะ แม่งเพลงเพิ่งปล่อยได้สิบวันลืมเนื้อร้องแล้วอ่ะทุกคน
อ่ะอ่ะลองลองลองนิดนึง
อ่ะจำได้จำได้มาหนึ่งสองสามโอ้ยเธอน่ารักเกินไปแล้วนะถ้าคำขอถูกปฏิเสธก็คงไม่ได้แล้วป้าจะรีบกินรีบนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาล่ะไว้ค่อยเจอกันตอนเช้าจะเอาขนมไปฝากนะไปฝากพี่ฝากน้องแล้วฝากพ่อฝากแม่และก็ใจดวงน้อยรับรองว่าเธอต้องได้แน่ถึงเบ้าหน้าดูธรรมดาแต่เรื่องรักฉันไม่ได้แย่เพราะตกหลุมรักไปแล้วตั้งแต่เจอกันครั้งแรก
อ่ะ โอ้
เฮ้ยยังได้
ใครแรปได้นะทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อย
อ่ะดูต่อเลยละกันมาวิ่งทำไม
โอเค <laughs> วิ่งทำไมก่อน
มันน่ารักนะ
เออ มันดูแบบอุ้ยข้าวใหม่ปลามัน
เออไล่จับไล่จับเหมือนแบบนางเอกกับพระเอกนี่จับได้แล้วอันนี้ย้อนอันนี้ย้อนอดีต
เออ
รักเธอเข้าไปแล้วมาจำเอาไว้ด้วย
เขามีท่าเต้นนะทุกคน
ใช
หัวใจ
่
ให้เธอสัญญาได้ไหมจะคอยดูแลห่วงใยแค่ฉันเจอเธอครั้งแรกเธอชวนฉันไปดูเต่าเจ้าเต่าแสนดียิ่งดูยิ่งหลงแล้วเรา รักเธอเข้าไปแล้วมาจำเอาไว้ด้วยหัวใจ ให้เธอสัญญาได้ไหมจะคอยดูแลห่วงใยแค่ฉัน
อื
โอ้ยสวยมากนึกว่าต่างประเทศ
ม นี่ทุกคนสังเกตสายรุ้งไหม
จริงๆมันมี มันมีของจริง แต่ว่ามันมันบางมาก
ใช่จริงๆสายรุ้งเนี่ยมันจะมีอันเล็กๆแล้วก็อยู่ไกลๆ
อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วถ้าสายรุ้งมันชัดกว่านี้อะ
มันจะสวยมาก
เราก็เลยสั่งให้ทีมงานนะคะ
<laughs>
<laughs> ทำสายรุ้งขึ้นมาเว้ยทุกคนสุดยอดมากนะคะทีมงานเรา
เก่งมาก เก่งมาก ทำได้ทุกอย่าง สั่งได้ทำได้
ใช่อะลองขึ้นสายรุ้งตรงหน้าพี่ดิเนี่ยเห็นไหมเขาก็ทำได้เห็นไหม
มัมมึกโยมัมมึกโย
ไม่ว่าจะแบบจะเอาพลุหรือจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้ <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบตัดทั้งท่อนออกไปเลย
อื ม
<laughs> นะคะอ่ะนี่
เออ
จบเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
มันก็ดูเพลินนะ มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย ดูแล้วอ่ะ ยิ้มได้ อุ้ย น่ารักเนาะ
ใช่
อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ เอ็ม วี เพลงเนี้ย ถ่ายสองวัน
ใช่แล้ว
ถ่ายยากอยู่นะทุกคน เพราะว่าทั้งอากาศ ทั้งสถานที่ แล้วซึ่งที่แบบว่าเราอยู่กรุงเทพเนี่ย ก็คือสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ย เวลาจะไปถ่ายทำมันต้องขออนุญาตนะคะ
ใช่แล้วก็ถ้าแบบถ่ายในเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยก็คือแบบราคาค่อนข้างจะสูงอยู่
อืม ใช่ แล้วมันเป็นเพลงแรกเรารู้สึกว่า โอเค เราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว พยายามเซฟค่าใช้จ่ายให้แบบพอดีอะไรเงี้ย เราเชื่อว่าถ้ามีเพลงต่อไปเนี่ย เราจะทำให้มันดีกว่านี้แน่นอน
ใช่แล้วจะบอกว่าเพลงเนี้ยมันมีการปรับเนื้อร้อง
เยอะมาก เยอะมาก
เยอะเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนตอนที่เราไปอัดเว้ยทุกคนแม่งบางท่อนก็ร้องได้บางท่อนก็ร้องไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
ใช่ เอาจริงๆ คือมันอาจจะร้องได้แหละ แต่ว่าเราต้องไปเรียน
อืม
เราต้องฝึก เราต้องมีเวลาให้ ให้กับจุดเนี้ยมากกว่านี้
ใช่
แต่ด้วยความที่เราไม่มีเวลาเลยเนาะ
อืม
แล้วก็คนแต่งอยู่อีกที่ นักร้องอยู่อีกที่ ทำงานกันยากมาก แต่เราก็รู้สึกว่าเออก็ยังภูมิใจที่เป็นซิงเกิลนี้ออกมา
ใช่แล้วคือบอกเลยนะ
อืม
เบื้องหลังของเรานี่คือแบบว่าอัดเพลงแบบเหมือนแปดชั่วโมงเลยนะ ที่นับนับดูนะคะ
ใช่
เพราะว่าไปอัดกันที่โรงแรมเนาะจำได้เลยเป็นห้องเล็กๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ทีมงานก็ขับรถจากจังหวัดหนึ่งมาหาอีกจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ย
เราก็ขับจากจังหวัดหนึ่งมาอัดอีกจังหวัดหนึ่งเหมือนกัน
ใช่โหกว่าจะได้เพลงนี้มาคือมันมันเหมือนมันมีอุปสรรคนะเอาจริงๆ
ใช่ แต่เรารู้สึกว่า เออ ถึงแม้ว่าเพลงเนี้ยจะเปรี้ยงหรือไม่เปรี้ยงไม่เป็นไร แต่เรารู้สึกว่าโอเค เราได้ทำมันและทำให้มันดีที่สุด เราไม่ได้ทำแบบอ่ะให้มันเสร็จๆอย่างเงี้ย
ใช่ อยากให้ทุกคนไป cover ท่าเต้นด้วยนะ เออ
เออ อยากให้ทำแบบว่าสอนท่าเต้นก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนท่าเต้นดีกว่า
ใช่ เออ โอเคทุกคนก็วันนี้คงต้องไปแล้วแหละเนาะ ฝากเพลงไปดูเต่าที่ห้องเราไหมนะคะสำหรับทุกคนด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วย
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไปแล้ว บ๊ายบา
ได้ไหมจะคอยดูแลห่วงใยแค่ฉัน
ย